ในคลิปวิดีโอนี้ค่อยจะทดลองเบอร์ว่า ถ้าเราเอาปากกาเนื้อเทแล้วขี่เบเซโตเราสามารถขี่ไปไกลได้สะใดในคลิปวิดีโอนี้เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันและบ่เพียงแต่แค่นี้หลังจากที่ได้ทดลองแล้วค่อยสิเฮ็ดภารกิจอีกหลายๆอย่าง
แต่ก็เออเฮามาทดลองเบิ่งกันว่าถ้าเราเอาปากกาเนื้อแท้แล้วขี่เบเซโตเราสามารถขี่ไปไกลได้แค่ไหน
เอาล่ะเราไปเบิ่งกันว่าถ้าเราเอาปากกาเนื้อแท้แล้วขี่เบเซโตเราสามารถขี่ไปไกลได้สะใดแท้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วเนี่ยตอนนี้ค่อยได้เริ่มเฮ็ดภารกิจแล้ว แล้วตอนนี้ค่อยได้ขี่เตียงหน้าแล้วค่อยจะขี่หน้าหนึ่งห้าสิบเซนเพื่อให้เรานั่งง่ายขึ้นในเมื่อตอนนี้ค่อยได้ขี่เตียงหน้าแล้วค่อยจะต้องเปิดหน้าใหม่แล้วก็ขี่ต่อไป
มูไปอีกหน้าหนึ่งแล้วตอนหน้าที่สาม
ค่อยได้ขี่เส้นมาประมาณนึงแล้วแต่ปากกาเทนี่แทบจะบ่ลดลงเลย ถ้าเกิดว่าค่อยได้ขี่เส้นแต่ปื้อหัวนี่แล้วค่อยจะต้องไปซื้อปื้อหัวใหม่แล้วก็มาขี่ต่อ เอาล่ะแล้วถึงจุดนี้ค่อยจะเข้าไปต่อที่ค่อยให้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเพราะค่อยบอกให้พวกเจ้าเบื่อซะก่อนแล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราได้และต่อไปก็คือต่อภารกิจโอคาหนึ่งร้อยชั่วโมง
นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่อยจะบ่กินข้าวเป็นเวลาหนึ่งร้อยชั่วโมงหากกินข้าวก่อนถ่ายทานตอนนี้ก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำแล้ว
ต่อถ้าอีกค่อยคิดว่าค่อยจะโอเอาเพื่อหวังว่าจะโอเข้าได้โดนกลัวแต่ว่าโอบ่ไหวแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อน
พาไปหนึ่งชั่วโมงแล้วยังเหลือเก้าสิบเก้าชั่วโมงตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่อยจะเริ่มนอนเลยตอนนี้ค่อยรู้สึกอยากกินข้าวแห้งแห้
แต่พวกหัวหิวข้าวมาให้ให้ค่อยนอนบ่ล่ะเพื่อกันเลยมาเดินอยู่นี่พอลาเจ้าที่ก็มานอนแต่ก็เหมือนเดิมพวกหัวหิวข้าวมาให้ให้ค่อยนอนบ่ละอีกเพื่อกันเลยได้ลูกมาอีกครั้งเพื่อที่จะมากินนะเพื่อว่าว่าจะลดความหิวได้
รู้สึกดีขึ้นนิดหนึ่งเมื่อกินน้ำแล้วก็ได้กลับมานอนว่าว่าครั้งนี้คนจะนอนหลับได้
สบายดีตอนเช้าหลังจากที่ได้ดื่มน้ำแล้วก็หลับเป็นไตเลย
เนื่องจากว่าเมื่อคืนนอนดึกหลายลวนทำอยากกินข้าวให้ให้ค่อยรู้สึกอ่อนเพลียก็เลยมาอาบน้ำเพื่อหวังว่าจะรู้สึกดีขึ้น อาบแล้วรู้สึกสบายแต่ท้องหันบ่สบายเพราะว่าหิวข้าวแห้งแห้งพาไปสามชั่วโมงแล้วยังเหลือแปดสิบชั่วโมงตอนนี้ค่อยบ่มีแฮงแล้วเพราะว่าอยากกินข้าวแห้งแห้งแต่ก็โชคดีที่มื้อนี้ต้องได้อยู่เฮือนเพราะว่าต้องได้อยู่กับน้องสายน้องสายเรียนหนังสือตัวนี้น้องสายเรายังแดดอยู่เราบ่สามารถอยู่คนเดียวได้ดังนั้นทุกมื้อต้องอยู่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อให้น้องสายหันไปเรียนหนังสือ
ในระหว่างที่น้องสายไปโรงเรียนก็เลยมานอนท่าน้องสายตอนนี้น้องสายก็มาห้องแล้วต้องได้หาข้าวหาน้ำให้เรากิน
น้องสายค่อยกำลังกินข้าวค่อยก็เลยมาอยู่นอกท่าค่อยอยากว่าถ้าเบิ่น้องสายค่อยกินข้าวค่อยจะอกข้าวบ่ไหว สามสิบแปดชั่วโมงผ่านไปแล้วพอดีตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่อยก็จะนอนเลยวันที่สามแล้วตอนนี้หิวข้าวจนเลยหิวเลยแต่ก็รู้สึกอ่อนเพลียบ่อยากเฮ็ดเวียกหยังเลยแต่ก็ดีเพราะว่ามื้อนี้ก็ต้องได้อยู่เฮือนเช่นเดียวกันผ่านไปห้าสิบชั่วโมงแล้วถือว่าหกคันถามยังเหลืออีกห้าสิบชั่วโมงเท่านั้นตอนนี้ค่อยกำลังจะไปถ่ายที่นี่ นี่คือหมอนผ้าห่มและผ้าเสื่อแล้วค่อยจะใส่เข้าไปอยู่ในนี้ แล้วค่อยจะนอนอยู่ในนี้เป็นเวลาสามสิบชั่วโมงเต็มๆในระหว่างที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้โคตรทรมานเลยอันอยากกินข้าวทานหอมทานสถานที่แคบแต่ค่อยก็บ่ยอมแพ้จนกว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหลังจากถ่ายคลิปวิดีโอติดในสามสิบชั่วโมงแล้วแล้วก็ไปเป็นติดลบพอกลับมาฮอดก็มาเฮ็ดคู่เพื่อที่จะถ่ายคลิปวิดีโอต่อไปตอนนี้ได้กินข้าวจนเฮ็ดบ่ไหวแต่ก็ต้องได้สู้ต่อไป
เธอว่าอยากกินข้าวจนบ่มีเฮ็ดสิเฮ็ดก็ตามแต่ข้อยก็จะพยายามเฮ็ดต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ
นี่แม่คืนที่สิบแล้ว ตอนนี้ผ่านไปแปดสิบเอ็ดชั่วโมงยังเหลือสิบเก้าชั่วโมงตอนนี้ข้อยบ่ฮู้สิเว้าแนวใดเพราะว่ามันหิวข้าวแบบบ่สามารถอธิบายได้ คืนนี้มาฮ้อนก็เลยเก็บเสื้อแล้วก็นอนเช้าวันต่อมาค่อยเดินทางไปเบิร์นไห้แล้วก็ไปเก็บพันนาวและใบไม้ต้มรวมทั้งหน่อไม้หวานหลังจากที่กลับมาฮอดแล้วก็มาเฮ็ดประตูรั้วตอนนี้ผ่านไปเก้าสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วยังเหลือสามชั่วโมงเท่านั้นเธอว่าอยากกินข้าวและสันใดค่อยก็พยายามสู้ต่อไปแต่สุดท้ายแล้วสู้บ่ไหวตอนนี้ค่อยอยากกินข้าวจนเฮ็ดบ่ไหวแล้วเวลาคนเฮายังบ่เหลือปานใดตอนนี้ค่อยสิไปอาบน้ำก่อนตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วตอนนี้กำลังท่าที่จะไปกินข้าวเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคเวลาของเราได้หมดลงแล้วแต่ว่าภารกิจนี้ค่อยเฮ็ดได้สำเร็จ
ต่อไปใช้ชีวิตในคุกสามสิบชั่วโมง
นี่คือคุกที่ค่อยได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวของค่อยเองแล้วในคลิปวิดีโอนี้ค่อยจะมาใช้ชีวิตในนี้เป็นเวลาสามสิบชั่วโมงเวลาจะเริ่มหลังจากที่ค่อยได้เข้าไปแล้วจากนั้นค่อยจะเข้าไปเลยต่อเข้าเฮาต้นนอนแล้วเอาคู่คืนตอนแรกค่อยน่าจะให้ประตูไว้เพื่อที่จะเข้าออกตอนนี้ค่อยได้เข้ามาห้องแล้วนะแต่วินาทีนี้ไปต่อไปเวลาจะเริ่มจะขึ้นหลังจากเวลาได้เริ่มขึ้นแล้วก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังก็เลยนำลิ้นตอนนี้ค่อยอยากกินข้าวแล้วก็เลยให้น้องสายไปซื้อขนมมาให้ตอนนี้ก็ซื้อมาฮอดแล้วก็ขอกินก่อนพอซื้อมาฮอดก็เฝ้ากินเลยเพราะว่ามาหิวข้าวหลายตอนนี้บ่ฮู้สิอยากกินข้าวแล้วแต่ว่าฮู้สึกอยากกินน้ำหลังจากพาไปชั่วโมงกว่าน้องสายของค่อยก็ได้กลับมาพอกลับมาฮอดค่อยก็บอกให้เราเอาน้ำมาให้ทันทีแต่คันแล้วฮู้สึกอยากกินข้าวก็เลยให้น้องสายไปซื้อข้าวหนูอีกครั้งพอกลับมาฮอดก็เหมือนเดิมกินทันทีเนื่องจากว่าตอนแรกก็บ่ได้กินข้าวกินข้าวนอนลงไปก็รู้สึกอยากกินข้าวคือกันแต่ว่าพออยู่ได้พอฮอดเวลานอนก็ได้ชวนน้องสายมานอนนำเพราะว่าเราบ่อยากนอนอยู่ในเฮือนคนเดียวก็เลยชวนมานอนในคุกพอฮอดเช้าวันต่อมาก็ให้น้องสายออกไปแล้วค่อยต้องอยู่ในคุกต่อเพราะเวลาของเรายังบ่ฮอดเทื่อเวลาของเรายังเหลือหนึ่งนาทีแต่ก็เวลาจะหมดค่อยอยากจะบอกให้พวกเจ้าฮู้ว่าถึงแม้วิดีโอของค่อยมันจะซ้ำแต่ค่อยก็ได้เฮ็ดแท้เฮ็ดจริงโอเคเวลาของเราได้หมดลงแล้วก็ติดตามและพบกันในคลิปวิดีโอหน้า
ต่อไปคือภารกิจอดนอนหนึ่งร้อยชั่วโมง
นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่อยจะบ่นอนเป็นเวลาหนึ่งร้อยชั่วโมงที่ค่อยให้คลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าค่อยอยากจะฮู้ว่าการอดข้าวหนึ่งร้อยชั่วโมงกับการอดนอนหนึ่งร้อยชั่วโมงอันใดมันจะยากกว่ากันหากผ่านไปเพียงสามชั่วโมงเท่านั้นแต่ก็รู้สึกอยากนอนแล้ว จากนั้นค่อยก็เลยหาทุกวิธีทางเพื่อบ่ให้เฮาอยากนอนแต่ค่อยบ่ฮู้เลยว่าจากความพยายามครั้งนี้มาให้ให้ค่อยเมื่อยหลายค่อยบ่น่าใส่เห็นหลายปานนั้นตอนนี้รู้สึกเมื่อยแฮงแต่บ่รู้สึกอยากนอนแล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วเนื่องจากว่าเมื่อคืนบ่ได้นอนโคตรทรมานเลยเมื่อคืนบ่ได้นอนมื้อนี้ค่อยก็เลยบ่มีแฮงไปเฮ็ดเวียกก็เลยอยู่เฮือนคืนที่สองกำลังจะมาฮอดคืนที่สองมาฮอดแล้วตอนนี้ค่อยกำลังจะไปเดิมลิ้มถ้าอยู่เต็นเฮือนให้ให้เฮาย่านนอนก็เลยมาเดินริมเพราะเวลานี้ค่อยรู้สึกว่าการอดข้าวหนึ่งร้อยชั่วโมงกับการอดนอนหนึ่งร้อยชั่วโมงการอดนอนหนึ่งร้อยชั่วโมงมันอาจจะยากกว่ากับการอดข้าวหนึ่งร้อยชั่วโมงหลังจากก็มาฮอดแล้วก็มากินมาพุกลัวทำมาทวนดิมตอนนี้ก็ผ่านไปสี่สิบชั่วโมงแล้วร่างกายของค่อยจะหันบ่ไหวแล้วตอนนี้ค่อยรู้สึกว่าค่อยเป็นมาปุ่มเป่าเพราะว่ายาไปใส่ก็คือจันเฮาบินได้คืนที่สามมาฮอดแล้วคืนนี้ค่อยคิดว่าค่อยจะทนบ่ไหวตอนนั้นค่อยก็เลยคิดว่าค่อยจะใส่แหงตอนนี้ค่อยสิเฮ็ดแบบนี้หนึ่งพันครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาเบิ่งกันว่าแผนของข้อยที่ข้อยตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้มันจะรอดหรือบ่
สามร้อยสามร้อยหนึ่งสามร้อยสองสามร้อยสามสามร้อยสี่สามร้อยห้าสาม
ขอบอกตามตรงเลยตอนนี้ข้อยรู้สึกเมื่อยหลาย และตอนนี้ข้อยก็บ่รู้ว่าภารกิจนี้มันจะเวิร์กหรือบ่
ห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยสองห้าร้อยสามห้าร้อยสี่ห้าร้อยห้าห้าร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดห้าร้อยเก้าห้าร้อยสิบ
และถึงจะเมื่อยส่ำใดข้อยก็จะพยายามเฮ็ดต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเก้าร้อยเก้าสิบแปดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งพันเมื่อยแฮงตอนนี้ค่อยเมื่อยแฮงแล้วขอพักผ่อนก่อนห้องหลายหายานอนแดคืนนี้น่าจะทนบ่ไหวแล้วภารกิจนี้ขอจบไว้เท่านี้เพราะว่าตอนนี้ร่างกายของข้อยมันรับบ่ไหวแล้วแท้ๆเพราะเวลานี้ข้อยได้รู้แล้วว่าการอดนอนหนึ่งร้อยชั่วโมงกับการอดข้าวหนึ่งร้อยชั่วโมงการอดนอนหนึ่งร้อยชั่วโมงมันยากกว่ากับการอดข้าวหนึ่งร้อยชั่วโมง